ตัวใหญ่เหมือนกันน่ะ ขึ้นมาอาบแดด โอ้น้ำหมุน ผมจะลงน้ำ น่าจะเดินขึ้นมาจากน้ำ ตรงนั้นเป็นน้ำหมุนน่ะ น้ำหมุนลงในบึงในหนองนะครับ นี่เต่า เต่า ขึ้นมาอาบแดดเนี่ย ตะไคร่น้ำเขียวเลย ข้างในจะเป็นสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เป็นสวนแล้วมีหม้อเก่านะครับ อันนี้อยู่ห่างจากบ้านเชียงประมาณ10กว่าโล จะมี บ่อหม้อเก่าข้างในนั่นก็มี ข้างในเห็นอยู่ แต่เป็นหม้อเก่า เป็นหม้อเป็นไหอ่ะเป็น เครื่องไหเครื่องปั้นอ่ะ เครื่องปั้นเก่า นี่ก็แวะมาออกกำลังกายอีกที่นึงครับ หนองสระปลาครับ อยู่ที่บึงหนองสระปลา ไปดูน้ำหมุน เต่ายังอยู่ครับ หมุนแรงเลยอ่ะ น้ำเยอะ ฝนตก เมื่อวาน ฝนตกแรง ก่อนหน้านั้นก็ตกทุกวัน มีน้ำไหลออกมาจากในหมู่บ้านด้วยมีท่อ ระบายน้ำออกมาจาก หมู่บ้านไปละ เต่าลงน้ำไปละ ก็จะมาเก็บอยู่ในหนองเนี่ยนะครับในบึงในหนองเนี่ย น้ำ ก็ให้ประชาชนเอาไว้กินไว้ใช้นี่แหละ เต่าลงน้ำไปแล้ว เทศบาลหนองสระปลานะครับ เทศบาลตำบลหนองสระปลาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้เป็นศูนย์เด็กเล็ก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับ เลยออกไปนี่สักสองหมู่บ้านก็เป็นเขตอำเภอไชยวานแล้วครับ เขตติดต่ออำเภอไชยวานกับหนองหาน